ควบคุมอาหารค่ะลุ้นอย่างไรก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวจะให้เล่นเกมให้เล่นเกมกันค่ะแม่นานงแม่อ่อนใช่คีจะได้ไปเห็นของจริงยายได้ค่ะทุกคนมีสิทธิ์ได้หมดเลยใครที่อยู่ในกลุ่มายร่น ีเรี่เ็รุนีาสานีุ่ดกามคแต่ว่าเราจะซื้อผาตซืแค่สหเชอยเดี๋ยวตามมาจ้าช่วงนี้เดี๋ยวว่าเห็นใครเห็นอยู่ด้วยกันทุกวันแหละรีบเข้ากลุ่มได้นะคะเพราะว่าอ๋อสงสัยเขายังไม่แจ้งว่ามีของแจกอะไรเขาน่าจะทำโปรเตอร์อยู่ดึกๆ เด็กๆก็ทำไมแสงเป็นนี้อ่ะเขาสามห้าห้าเยอะหรอเดี๋ยวเขาดูวันนี้ก่อนไม่ใช่ขยับไปหน่อยสิไปหน่อยเขาบอกบอกดีๆเขาคอนั่งอไอยเออขยับไปหน่อยสิใช้คำพูดไม่ถูกหรอคะแม่ เดี๋ยวไอ้พรุ่งนี้มีของแจกนะมีเสื้อแจกในงาน่ะสามสิบตัวแล้วแจกในกลุ่มปิดยี่สิบตัวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเสื้อให้ดูแแสดงว่าแอดมินยังไม่โพสใช่เพราะว่าเราเพิ่งสั่งกันไปตอนดึกๆนี่เองพี่นิวเ็าเดินทางเพิ่งมาถึงยังนอนอยู่หรือเปล่าโทรศัพท์ก็ขามนะเอาดีๆมาประเดิมให้แล้ว นี่จ้านี่เสื้อ <c oughs> เสื้ออันนี้คือแจกในงาน30ตัวนะครับแล้วก็แจกในกลุ่มปิด20ตัวครับผมใช่แล้วก็มีหมอนด้วยนะหมอนมีอะไรบ้างอะ่ะหมอนใดครับหมอนใดคับหมอนไดครับยังไม่ให้ดูหมอนเหรอแล้วก็มีแก้วแก้วแก้วที่ ได้มาจากฟูโก,กะนะครับมีแค่สองใบเลยแจกแค่ในงานจริงๆอ่ะหนูตั้งใจว่าหนูจะเอามาแจกในทิพญี่ปุ่นนั้นแต่บังเอิญว่ามันแบบคือหนูได้มาน้อยอ่ะได้มาน้อยก็เลยแบบเอ้ยเก็บไว้เองดีกว่าอเอาง่ายๆมันก็คือของที่หนูอยากจะเก็บไว้แต่หนูตั้งใจที่จะเออถ้างั้นก็แจกเลยละกันแต่ว่าแจกเฉพาะในงานนะคะ ออนไลน์ Online, ไม่ได้เจ๊ปีที่แล้วหมื่นกว่าปีนี้ยังคนยังไม่เข้าเลยนี่แหละทุกคนเข้ากลุ่มนะครับก็ช่วยกันขายนะครับพี่พี่แม่แม,แม่บ้านดีดีทุกทุกท่านครับผมช่วยช่วยกันเรียกกันอยู่ในกลุ่มบ้านเรานรั่นแหละแค่อยู่ในกลุ่มบ้านนะแสนกว่าคนเนี่ยเข้ามาสักหนึ่งหมื่นคนเนี่ยมันก,มนก็มันก็พอแล้วครับขางนาบอ่ อันนี้มะพร้าวน้ำมะพร้าวชาเขียวโอเคชามะพร้าวมะพร้าวมัดชามะพร้าวสีสวยมั้งสีกับบรรยากาศอันเดียวกันเลย